โอ้ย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 
ว่าแล้วว่าแล้ว ลูกแม่ลูกแม่ไปห้องเพลง
โอ้ย
โอ้ยลูกไปไหนด้วยนี่
เมื่อยวะ โอ้ย
ชีวิต
โอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมเวลาทุกคนเป็นมนุษย์ไหม ทำไมเวลานอนขาทอมคนนี้แล้วมีแรงจังเลยวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจับหาเทียแล้วตอนนี้
เอ้า ก็ไม่ว่าเอ่ยแล้วฉัน
หยอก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  มากกว่าห้าแสดงว่าแสดงว่าหลายครั้งนะพี่เนี่ย
ทีมงาน
อ้าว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 อ่าเลขเข้ามานะเลขเข้ามาใครที่มีของมีอะไรมาให้เลขเข้ามานะ
ทีมงาน อ่านชื่อทีม
ใครที่ยังไม่มีของนะครับอ่านั่งนั่งจิบไปพลางๆก่อนนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่านชื่อทีมงานให้หน่อย
ทีมงาน
ทีมงานเมาเอวท่าน เมาเอวอย่าง นี่วะ
เอวจังไดวะ
สโลสโลกันได้เด้สโลกันได้ ขอบคุณครับ อันนี้บ้านความรักสี่ภาค
เอาซิ่งสาไหมไปนั่งวะเนี่ย
นกนกจิ้งชามาแล้วนกจิ้งชา
ซิ่งสานะมาแล้ว ขอบคุณครับ
รู้สึกว่าลูกนุกกับลูกปายเนี่ยน้ำเหนือกับปุยฝ้ายเกิดขึ้นมา เขาต้องเขาต้องเป็นคนที่จิตใจดีแน่นอนเลยเพราะว่าเขามีคุณลุงคุณป้าเยอะมาก ทุกคนครับนุกให้คำสัญญากับทุกคนเลยนะ ถ้าวันวันหนึ่งนะครับนุกจีบปายสำเร็จแล้วได้เป็นแฟนกันจริงๆนุกจะมีลูกแฝด
เอียงนะ
อะไร
คุณว่าอะไร
อันนี้มันเป็นความคิดผมคุณก็เคยบอกแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นเรื่องของอนาคต
อ่ะ
อ่า ก็ นุกนุกคิดไว้ตลอดนะพี่นะตอนนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตอ่าอย่างที่ปายเขาพูดแต่ว่าถ้ามันเป็นจริงๆนะครับนุกก็จะไปปรึกษาแพทย์นุกอยากจะได้ลูกแฝด
ไปแล้วไปแล้ว เริ่มไปแล้ว
ทำยังไงดีนะถึงจะมีลูก โอ้ย โอเคครับจีบไม่ติดก่อนมาสัน พวกพี่ไม่รู้หรอกว่าอยู่บ้านเขาเป็นยังไง พี่เชื่อไหมว่า
ก็มากเลย
ครับได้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 นะครับ ได้ได้ได้พวกพี่รู้ไหมว่าห้องพวกเราอ่ะเดินสองเก้าก็เข้าห้องกันได้แล้ว
เอ้ยสองเก้านั่นเข้าห้องใคร
ห้องออฟ
<laughs>
อ่ะ แล้วพี่รู้ไหมว่าบางครั้งที่ออฟไม่อยู่นุกกับปายอยู่ด้วยกัน มันก็ต้องมีมันก็ต้องมีหลอยกับห้องกันบ้างล่ะพี่พี่เอ้ย
ผมผมอยู่กับน้องออฟตลอด
พี่ป๊อป พี่ป๊อปกับพี่เข้ม ผมจะทำให้พี่เป็นลุงจริงๆคอยดูสักวันหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยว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  เออ
ขอพูดคำหนึ่งคนทำก็ทำไปคนเลี้ยงก็เลี้ยงไป
แล้ว แล้วก็บอกนะ
คือคนนี้เขา ล้างขวดนมให้เอาขวดนมไปล้างให้หลานกับจม จมเลยติ๊กต็อกอ่า ใส่หอดแพมเพิร์ดให้หลาน แจ็คมันจะขี่ที่เงี้ยวมองไหนเนี่ยดิ
ได้ข่าวว่าล่าสุดหมดแรงแล้วดับแล้วตอนนี้
ทานเวิร์ด
ออฟออฟไม่เปลี่ยนฐาน
โอ้ย อ่ะนะครับเดี๋ยวจวดต่อเลยกันเลยเอ้ยเดี๋ยวหากินก่อนหากินก่อน อันนี้นะครับอย่างที่นุกบอกทุกงานอันนี้นุกพูดจริงจังนะทุกๆบาททุกๆสตางค์นะครับลูกเอาไปลงให้หลานพวกพี่หมดหมดทุกบาทเลยนะพี่นะ
ว้า ว้า
โอ้ย ครับบอกตาสร้างเนาะเอา
เป็นยัง
เอา ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้น่ารักจังเลย
ครับ
โอเคนับ ไหนนุกเชื่อว่าคนในที่นี้นะครับต้องมีคนที่ยังไม่สมหวังในความรักแน่นอน